ข่าววินัยที่คือฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ข่าวดีแฟนบอลชาวไทยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทยโพสต์ภาพแรกคืนทีมในรอบปีนะ โดยงานนี้น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ได้รับอาการบาดเจ็บหนักจะต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาตัวไปเกือบปีเต็มๆนะฮะหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักบริเวณเอ็นไขว้หน้าขาดซึ่งนั่นทำให้น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรพลาดโอกาสกับทางต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้รวมถึงพลาดมีชื่อกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยและล่าสุดนั้นน้องกันนะฮะได้โพสต์ภาพแรกสัมผัสผืนหญ้าลงสนามซ้อมกับทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีหลังจากนี้ต้องจับตาอนาคตห้องเครื่องทีมชาติไทยของเราว่าจะลงเอยอย่างไรกันต่อไป ทั้งนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเป็นหนึ่งในขุนกำลังสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์น้องกันกันด้วยครับ หลังมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามหลังเห็นเวียดนามถล่มเอาชนะมาเลเซียอย่างย่อยยับ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเวียดนามคงจะเป็นแชมป์ได้ไม่ยากนะจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะพลาดแชมป์ในปีนี้เพราะเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามแข็งแกร่งมากไทยอินโดคงต้องการที่จะเลี่ยงเจอกับทางเวียดนามในครั้งนี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยและก็อินโดได้อย่างโดยง่ายมาเลเซียยังแพ้เวียดนามไปถึงศูนย์ต่อสาม คอมเมนต์ต่อมาเมสซี่ดวลอาเกวโรมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาหวังว่ามาเลเซียจะเข้ารอบรองชนะเลิศพบกับทางอินโดนีเซียอีกครั้งในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานี่เป็นเรื่องตลกโดยกรรมการสิ่งนี้เกิดขึ้นสองครั้งและเป็นกรรมการคนเดิมเมื่อเรานั้นเล่นกับเวียดนามก่อนหน้านี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนาม เอ ปะทะมาเลเซีย ซี คอมเมนต์ต่อมายินดีกับทีมเวียดนามแม้ว่าการตัดสินจุดโทษจะน่าสงสัยแต่ใบแดงก็คือใบแดงถูกต้องแล้วผู้เล่นควรรักษาอารมณ์ในสนามเอาไว้เป็นเกมที่ดีสำหรับทางทั้งสองทีมเกมที่ดีสุดของ เอ เอฟ เอฟ ในปีนี้เลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมาพวกเราพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทางไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาฉันบอกได้เลยไม่มีใครหยุดเวียดนามที่จะเป็นแชมป์ในปีนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาทีมเวียดนามอยู่ระดับที่สูงของเอเชียแต่นั้นเป็นเรื่องปกติที่จะชนะ เกมเพลย์ขาดคนแต่ทีมเวียดนามยังนำโด่งก่อนทีมมาเลเซียดูผู้เล่นเวียดนามเล่นช้าไม่รีบร้อนก็พอจะรู้ว่าความแตกต่างระดับของทั้งสองทีมนั้นต่างกันอย่างไรปัจจุบันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่สามารถสร้างความยุ่งยากให้กับเวียดนามได้ทั้งเป็นแมตช์การแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไม่ต้องเสียใจไปมาเลเซียหวังว่าเรานั้นจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปด้วยกันและเจอกันในรอบสุดท้ายในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเล่นด้วยทักษะและก็เทคนิคที่อย่างดีด้วยความเคารพจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสิบคนปะทะมาเลเซียสิบเอ็ดคนแต่เวียดนามชนะเวียดนามแข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามเกมเร็วกองหน้าดีนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ บทสรุปคู่แรก เอ เอฟ เอฟ ครับสปป.ลาวเจอกับทางสิงคโปร์โดยคู่แรกกรุ๊ป บี ศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสปป.ลาวนำทัพมาโดยไมเคิลไวท์พบกับทีมชาติสิงคโปร์นำทัพมาโดยกุนซือญี่ปุ่นทากายุกินิชิกายะโดยการนี้ในการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยที่สนามนิวลาวส์เนชั่นแนลสเตเดียม โดยปรากฏว่าครึ่งแรกสิงคโปร์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากแบ็คไทยลีกอิฟรานฟานดี้นาที สามสิบสาม จบครึ่งแรกสิงคโปร์บุกนำสปป.ลาวเป็นต่อศูนย์เข้าสู่ครึ่งหลังทั้งคู่พยายามเปิดเกมรุกเข้าหากันช่วงทดเวลาบาดเจ็บในช่วงสี่นาทีสิงคโปร์มาได้ประตูนำห่างสปป.ลาวไปสองต่อศูนย์และจบเกมสิงคโปร์ก็บุกไปเอาชนะสปป.ลาวไปสองต่อศูนย์คว้าสามแต้มสำคัญเก็บหกคะแนนเต็มแซงเวียดนามขึ้นไปรั้งอันดับสองของกลุ่ม บี สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสิงคโปร์มีคิวพบกับทางเวียดนามในวันที่สามสิบธันวาคมส่วนทางสปป.ลาวจะพบกับทางเมียนมานั่นเองครับนี่นะครับผมก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะที่ได้เจอกันเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีเตรียมจะลุยศึกดูไบคัพในช่วงต้นปีหน้าโดยช้างศึกยูยี่สิบสามปีประชุมสรุปแคมป์เก็บตัวรอบแรกเตรียมแผนลุยดูไบคัพต่อในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกันนี้ณที่ทำการสมาคมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจัดการประชุมเพื่อสรุปผลงานการเก็บตัวครั้งแรกและวางแผนสำหรับการเตรียมทีมครั้งต่อไปในการแข่งขันฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการประชุมในครั้งนี้นำทัพมาโดยพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมพร้อมมาด้วยยุทธนายิ้มการุณอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันผู้อำนวยการทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีและก็ทีมงานที่ปรึกษาอิสระศรีทโล หัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็ทีมงานสตาฟโค้ชภายหลังจากการประชุมยุทธนายิ้มการุณอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันผู้อำนวยการทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีได้กล่าวว่าก่อนอื่นเลยผมต้องกล่าวขอบคุณสโมสรรวมถึงสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดช่วงการเก็บตัวที่ผ่านมาสำหรับการประชุมในครั้งนี้เราได้รับทราบถึงข้อสรุปจุดดีจุดเด่นจุดด้อยของการเก็บตัวที่ทางทีมงานจะพยายามนำไปปรับใช้เพื่อจะให้การเก็บตัวในครั้งต่อไปเราต้องการจะยกระดับให้มีมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นเราจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ในไทยลีกสองนัดในเดือนมกราคมและก็อีกสองนัดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันฟุตบอลดูไบคัพในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์ทางทีมงานเองก็จะพยายามนะฮะเตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดในการประสานงานขอตัวนักกีฬาเพื่อจะให้ทีมได้นักกีฬาที่สตาฟโค้ชต้องการและเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมทีมให้พร้อมมากที่สุดต่อไปส่วนด้านทางอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีนั้นก็ได้กล่าวนะว่าภาพรวมของการเก็บตัวในครั้งนี้เราได้เห็นอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะจากตัวนักกีฬาที่เราเรียกเข้ามาทุกคนต่างก็ได้โอกาสในการพิสูจน์ตนเองทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชได้ข้อมูลจำนวนมากจากการเก็บตัวครั้งแรกในครั้งนี้ โดยตลอดระยะเวลา สิบ กว่าวันเนี่ยเราได้เห็นข้อบกพร่องสำคัญก็คือเรื่องของการจบสกอร์ของโอกาสที่เรามีซึ่งเราต้องนำไปปรับปรุงนอกจากนี้ในแคมป์เรานั้นยังได้มีการเชิญผู้ตัดสินระดับอีลิทอย่างทางศิวกรภูอุดมมาแนะนำเด็กและก็ให้ได้เห็นนะว่าทีมของเรานั้นยังมีปัญหาเรื่องการเสียฟาวล์แบบง่ายๆหลายๆครั้ง หลังจากนี้ทีมงานสตาฟโค้ชจะยังติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งที่เคยติดทีมมาแล้วรวมถึงยังไม่ได้รับโอกาสและอยู่ในข่ายที่อายุไม่เกินตามการรายงานที่ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อมองถึงความเหมาะสมในการเรียกตัวนักกีฬาเข้ามาซึ่งเรานั้นมองว่าต้องยกระดับทีมและก็ต่อยอดจากการเก็บตัวในครั้งแรกให้ได้มากที่สุดนะหลังจากนี้เราจะมีเวลาประมาณสองเดือนกว่าในการทำงานสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปเรานั้นยังพยายามมองหานักเตะที่เหมาะสมที่สุดในการมาติดทีมชาติและพยายามประสานงานกับสโมสรสมาชิกรวมถึงตัวนักเตะเพื่อติดตามรายละเอียดถึงความเข้าใจแมตช์ฟิตสภาพร่างกายก่อนที่จะทำศึกดูไบคัพในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะนี้ สำหรับทางทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีมีโปรแกรมเก็บตัวกันอีกครั้งในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมและจะเดินทางไปทำการแข่งขันดูไบคัพที่เอมิเรตสเตเดียมระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อไปนะเป็นว่างานนี้ก็ขอให้ทุกคนร่วมไปให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้กันด้วยครับสู้ๆนะครับผมทุกๆคน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ